สวัสดีครับ ชาวครีเอเตอร์ทั้งหลาย มื้อนี้เฮาสิมาปอกผลไม้ขายครับ เริ่มจากปอกบักกอกก่อนครับ บักกอกน้ำเนาะครับเนาะ เอาแบบไวๆ เลย มืออาชีพครับ มืออาชีพบ่ล่ะ แบบเร็วๆ แนมบ่ทันเลยล่ะ สุดยอดครับ ปอกบักกอก เตรียมไว้ยามเช้าครับ เตรียมไว้เช้า บ่ายเฮาก็ออกตลาดแล้ว เฮามีผู้ซอยนำนะครับเนาะ มีผู้ซอยตัวน้อย ผู้ซอยก็ซอยดีๆ เด้ ซอยกวน บัดนี้ก็มาปอกบักนัดครับ บักนัดก็ปอกไปเลยครับ เพราะว่าของซุมนี้เฮาสิปอกบ่ทันนะครับ ถ้าไปปอกหน้าร้าน ปอกบ่ทันครับ ต้องปอกไปเลย ปอกนอกน้ำแข็งไว้ มันสิหวานฉ่ำเลยครับ ฮอดค่ำพู้นละ ปอกบักกอกแล้ว อันนี้ก็ปอกบักมี่ครับ บักมี่นี่คือบ่ปอกหน้าร้าน เพราะว่าผลไม้ทุกอย่างผมแกะไว้เบิดแล้ว อันใดที่แกะยากๆ ส่วนพวกบักหุ่ง แตงไทย แคนตาลูปนี่สิเป็นหน้าที่เมียนะ ผมสิแกะขนุน แกะบักมี่หน้าร้าน เหลืออย่างเดียว แกะหน้าร้าน วันนี้ก็มีคลิปนี่นะครับ สามอย่าง แล้วจะเบิ่งอีก ติดตามตอนต่อไปครับ มีมาเรื่อยๆ ครับ ฝากช่องนำเด้อ เซียงจ่อยเมืองอุบลครับ เพจกะเซียงจ่อยซวนซิมครับ